มันปิดปะ
Don't be lazy, Leo. Run!
วะ โอคิวว้า ฉันจะรอดไหมฉันจะรอดว้า พี่ครับเราบวชฉี่ต้องทำยังไงไปฉี่สิ
5 seconds till the enemy reaches the
ไปห้องน้ำแล้วก็ปล่อยออกมา ใช่ คุณแค่เพียงเดินเข้าไปในห้องน้ำแล้วก็ปลดปล่อยมันออกมาได้เลย หรือจะตามลำพังก็ได้ แล้วแต่เราจะเลือก
Initiate retreat.
สบายสบาย
Let me harness you.
ปล่อยยังครับ ปล่อยได้เลย ช่ำเหมือนกัน เกม PB โดนทุบเลย น่ากลัว
Leo. Run!
น่ากลัวมาก ระวังนะ ว้าย ตัวอะไรมา ตัวอะไร
Run.
First blood.
ไม่เอาขายขำนะช็อกโกแลตฉันกลัวมาก No no ขายขำ
My tiger has been with me many years.
คุณพี่ คุณพี่ คุณพี่ช็อกโกแลต คุณพี่ช็อกโกแลต
Initiate retreat. Initiate retreat.
ได้อยู่
Slain an enemy.
ถ้าฉันฆ่าไม่ได้ก็คือจบละ ว้าย คนตายมาพอดี โอเค ได้อยู่ กระสุนไปก่อน
Initiate retreat.
กลับก่อนนะ ทีมเต็มยังอันนี้ตาท้ายแล้วค่ะ อาจจะต้องรอพรุ่งนี้นะ อันกอสาว ใช่ แต่ต้องรอพรุ่งนี้เด้อ
An enemy has been slain.
ต้องขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีของมินด้วยนะที่ลบเวลาให้แซมมี่ได้ลงไหลเร็วขึ้น แบบ ก้าวกระโดด ก้าวกระโดดแบบก้าวกระโดดสุดๆไปเลย ช็อกโกแลตพยายามขัน carry อ่ะ
Me.
เพราะว่ามันขาตุย ขัน carry ได้ก็จบละ
Attack the turtle.
ระวังนะ
My tiger has been with me many years.
ได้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 อันติ
Don't be lazy, Leo.
สวยงาม เก่งมาก ฉันจะเป็นแม่มดเองแม่มดแม่มดอะไร แม่มดที่สาปแช่งฉันให้ฉันได้นอน ใช่ไหม
Let's fight side by side.
เห็นเธอมาดึกไงเลยให้พักผ่อนเดี๋ยวค่อยเอาคืนวันเสาร์อะไรอีกอ่ะอะไรคือวันเสาร์อ่ะไม่รู้จัก
You cannot bear my wrath.
ไม่มาไม่รู้จักคำว่าวันเสาร์ ขออนุญาต ไม่รับรู้อะไร ไม่มานะ คะไม่มา
Let me harness you.
กลัว กลัวมาก กลัวไม่ไหวแล้ว ฉันกลัว ระวังนะ
You can't run.
นี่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 เป็นช็อกโกแลตมา เอาไปไหนแล้วอ๋อไปนั่นเหรอ
Let's fight side by side.
อันติดไปแล้วอ่ะ ชัดตัวได้ปะ โอเคได้อยู่คุมอยู่
ถอยได้
อืม
Ally has been slain.
คิดว่าจะไม่ได้แล้วตอนแรก ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ อันติดปะ
Don't be lazy, Leo. Run!
วะ โอคิวแน่ว้า ฉันจะรอดไหมฉันจะรอดว้า
ช่วงที่มาเหลืองอ่ะ
ฉันเผลอมันกดตีปูแล้วมัน โอ้ my god ไม่มีใครเห็นฉันทำอะไรของฉันน่ะ
Good game.
ฉันเผลอกระโดดกลับหลังเฉยเลย
ที่โทษอ่ะ
พร้อม
จะรีบแก
ไม่เป็นไร
You can't run.
ไม่มีใครเห็นไม่มีใครเห็น
Game.
ถ้าไม่มีคนลบป่านนี้ยังอยู่ RV อยู่เลยใช่ปะใช่ถูก ได้ถึงเที่ยงคืนอ่ะ ฉันเห็นไม่เห็นเห็นอะไร ไม่มีเลยไม่มีอะไรเห็น ตาฝาดปะเนี่ยพวกเธออ่ะ ใช่ไม่มี ฉันเองยังไม่เห็นว่ามีคนมา ช็อกโกแลตกลับมาก่อน ได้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  เออ double kill เลิศ สวยละไม่เป็นไรสวยงามละ
แซมต้องตีป้อมแล้วแหละ
ยิงอยู่
ได้ก็เก้า
ไม่ได้
แล้วก็
My tiger has been with me many years.
ว่ะเดี๋ยว ตี เต่า เอา เต่าตุยแล้วเออเธอบอกหวยผิด นะลืมบอกใช่ไงฉันก็บอกไปแล้วอย่า มาข
Let me harness you.
อหวยจากฉันฉันไม่เคยถูกหรอกชีวิตนี้หวยอ่ะ ฉันก็ไม่เคยเลยจริงทั้งชีวิตไม่เคยถูก หวย
Chase me.
สักครั้งหนึ่ง ไม่เคยเลยไม่มีดวงพวกนี้
Your team destroyed a turret.
เอาปะล่ะ
My tiger has been with me many years.
น่ากลัวมาก
Enemy. Double
เรียบร้อย สวัสดี ครับสวัสดีค่ะอนุชีสวัสดีนะยังไม่นอนอีอ๋อดึกมากนะ
Chase me.
ทำไมยังไม่นอน เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ อิจฉาคนอยู่ไทยจังได้เล่นด้วยกัน
Understood.
ไม่หรอก อยู่ต่างประเทศมันก็มี
Let's
ข้อดีของต่างประเทศหรือเปล่า
side by side.
ใช่ไหมล่ะ มินมินเคยคิดว่าจะกลับมาอยู่ไทยปะหรือว่าไม่เคย เคยคิดไหม
You can't run.
อยากรู้เหมือนกัน ระวังนะ ไม่ได้ไปเด้อความการอยู่
You cannot bear my wrath.
แรงมาก
แต่ระวังนะมันขึ้นมาแล้วนะ
โอเคไปแล้วไปไปกับปีหน้าก็คืออยู่ยาวเลยว่ากับปีหน้าหรือว่ายังไง อยากรู้อ่ะ หรือว่าไปไปมามา ของเพื่อนเล่นเอาวี
แซมระวัง
Let me harness you.
เสร็จอ๋อโอเคว้าว ไม่รอดตุย
We can still
อาจจะไทย
run.
อาจจะไทย6ยุโรป2อเมริกา4อ๋อหมายถึงว่าอยู่ไทย6เดือนแล้วก็ไปอยู่ยุโรป2เดือนแล้วก็อเมริกา4เดือนใช่ไหมรวมกันก็จะเป็น12เดือน เหนื่อยไหมอ่ะเดินทางบ่อย
The turtle.
มันต้องปรับสภาพด้วยนะแต่ละพื้นที่แบบ
Leo.
พออากาศเอยอะไรเอยมันก็ค่อนข้างต่างเนาะ ต้องดูแลสุขภาพด้วยนะมิน ดูแลสุขภาพ
Request backup. An enemy has been slain.
ออกไปเที่ยวเหรอ
Has been slain.
โอเคถ้าไปเที่ยวก็น่าจะได้อยู่
Killing spree.
อยากเที่ยวบ้างอะ
Enemy double kill.
อยากเที่ยวบ้างเหมือนคนอื่นเขา
แซมเหมือนเลี้ยวอ่ะ
Let me harness you.
You have slain an enemy.
เออห้าวมาก
Let's fight.
ไม่ฉันไม่รอด แน่
Side by side.
อืม ก็คือห้าวแต่กับ carry ตรงข้าม ซูเปอร์แมน เกาหัวละ ทำไมอ่ะ ฉันออกกับเพื่อนดีกว่าไม่ห้าวละแต่ป้อมบนจะแตกแล้วอยากให้มันแตกก่อน ที่คิดว่า carry ตัวไหนจะแก้ top
Chase me.
ฉันอาจจะตอบไม่ได้ ไม่ได้เชี่ยวชาญมาก ไม่กล้า ตอบมั่วๆเลย ใช่ เพราะว่าเพิ่งเล่นไม่นานเลยเกม Mobile Legends นะ
We're behind in gold.
ไม่กล้าตอบเลยอะกลัวแบบ ตอบผิดหรือว่า ใช่ไม่เคยทำวิจัยหรือข้อมูลเลยอะ ผมไปแล้วนะ
My tiger has been with me many years.
ครับพี่แซมฝันดี ค่ะอนุชีเจอกันพรุ่งนี้นะ ฝันดีค่ะ
Our turret has been destroyed.
เดี๋ยวรอฉันทำวิจัยแล้ว
Don't be lazy, Leo.
ก็เล่นเก่งขึ้นแบบนานขึ้นกว่านี้เดี๋ยวมาตอบนะคุณลุกยิส
Run!
บอบออะไรสักอย่าง
Initiate retreat.
แต่พี่ก็ไป ไกลเกินตอนนั้นนะตอนนั้น
Can't run.
ตอนนั้น ตอนไหนวะ
Gather at the Lord!
ตอนนั้นคือตอนไหนอะงงอะ ยังไงอะตอนนั้นคือตอนไหนนะงงมาก ตอนนั้น
You cannot bear my wrath.
ตอนที่พี่เข้าไปเวทป่าแดงเขาอะ
Enemy double kill.
เวทป่าแดงเขา ไปหาละ
My tiger has been with me.
ฉันลืมไปแล้ว
อืม
Slain an enemy. You destroyed a
คลิปไหนอะอันนี้ดูจากในคลิปไหนเอ่ย ป่าแดงเขา
อย่างนี้
เมื่อกี้หรอ
Chase me.
อันนี้หรอวาย ลาก่อน ไม่เข็ด
We can
เวท
still
เข้าตา
run.
นี่แบบนี้เลย เฮ้ยมิ้นคนดูเยอะอะหรือว่าฉันยังไม่ควรลงวะ ต้องอยู่อีกปะ งงมากทำไมวันนี้ก็ คนดูเยอะฮึบฮึบต้องฮึบฮึบ ต้องฮึบฮึบแล้วปะ ไม่น่าไปเลยอ่ะตัวยีละ งง มากแม่
You cannot bear my wrath.
ใช่ต้องอยู่อีกปะ
Enemy legendary.
ถ้าอยู่อีกต้อง
Initiate retreat.
โหวตไหมโหวตไหมถ้าอยู่อีกต้องกดเลขหนึ่ง ถ้าไม่อยู่ก็ลงเลยตานี้จบแล้วนอน นี่โซโล่นี่น่ะ มาเตะ ตุยให้หมด
Our turret has
ไปไหน ไม่เอาไม่มีใครเข้าเลยอ่ะกลัวมาก
Let me harness you.
Our turret has been destroyed.
เดี๋ยวไปปนก่อนนะ
Launch attack!
มาแล้วจ้า
Be lazy, Leo.
Back up. Our inhibitor turret is under attack.
เดี๋ยวเราจะต้องรอตีหลอดอ่ะ ระวังนะ
Let's fight
ไม่ต้องกด
side by side.
อะไรคือไม่ต้องกด <laughs> อะไรคือไม่ต้องกด คืออะไร
My tiger has been with me many years.
เดี๋ยว
อู้อู้
You have slain an enemy. Initiate retreat.
ไว้แป๊บนึงนะ
Chase me.
ไม่รอดหรอก ไว้อันนี้ก็ไม่รอดเช่นกันช่วยหน่อยอ่ะ ตุย
Ally has been slain.
อ่ะได้ปะมีคนมาแล้วมีคนมาแล้ว หายเร็วมาก แบบมัน
Shut down.
เดี๋ยวไปตีหลอดกันประมาณ35วิ ตีหลอด
มิ้นโดเนทมา 120 บาท ต่อต่อ
เหมือนเมื่อกี้ได้ยินว่า อยากให้แซมมี่ได้พัมพอร์ต ฉันหูฝาดหรือ เปล่านะ
You can't run.
Ally has been slain.
อะไรเนี่ย ทำไมอยู่ๆก็โดนบวกเวลาเฉย ลบเสร็จก็บวกเองใหม่ งงมาก เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ช็อก feel
Attack.
Gather at the Lord!
ลบเริ่มไม่ได้เรื่องที่โดน
Don't be lazy, Leo.
แป๊บนึง เดี๋ยวเริ่ม ช็อก แป๊บนึงนะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่ donate ด้วยนะ งงเลย
You have slain an enemy.
เตรียมตีหลอดเลย เดี๋ยวรีห้องให้นะ
Let me harness you.
ลดเพิ่มก็เรามันตัวแม่นี่ ตัวแม่เกิน อู้นิดนึงนะ
You cannot bear my wrath.
ตีมันตีมันตี ไม่ถึงมากเลยอ่ะ
An enemy. Request
มันไซตีมีมาก โอ้โห
An enemy has been slain.
Let's fight
ตีหลอดได้ตีหลอด
side by side.
เงินเหลือ อือหือ คำนี้ความหมั่นไส้เงินเหลือ ใช้คำว่าเงินเหลือนะคะทุกคน
Destroy the turret.
สยองอ่ะ
My tiger has been with
ทำยังไงชีวิตถึงจะมีเงินเหลือ
Has slain Lord.
อะไรนะ ฉันย้ายไปเมนบ้านดำนะบ้านแดงแบกเดอะหมดได้ได้ได้
Fight side by side.
Killing spree.
ไว้ไว้ไว้ ตายแน่เลยเสือ ตีป้อมตีป้อม อยากพูดคำนี้ออกมาบ้างยัง เหมือนกันฉันก็อยากมี feel แบบเงินเหลือ แล้วก็สปับผม ทำได้ไงอ่ะ เงินเหลือ สุดยอด เฮ้ย มินถ้าอยากไปบ้านดำก็ไม่เห็นคอมเมนต์ในบ้านแดงอะดิ ถูกปะ บ้านดำมันจะเหงานะ ขยันขยันสู้ๆนะทุกคน โอเค
Your team destroyed a turret.
You can't run.
An enemy has been slain.
มาละจ้า หลอดเราตุยแล้วหรอ
Killing spree.
ไม่ได้มองอ่ะ เวลาหรอ ตุยเร็วจัง
Let me harness you.
มา
Face me.
ได้เรียบร้อยแล้ว ตีมันตีมัน โอเค แครี่อันติ
You cannot bear my wrath.
เอ
Destroy the turret. You have slain an enemy.
ว้ายไปไหนละ
Double kill. Your team destroyed a turret.
ว้า <laughs>
Triple kill.
ลูกไปไหนไม่รู้ เย้ อยู่บ้านแดงก็ได้ แต่ฉันกำลังอยู่บนรถนะ สัญญาทักขาหายหายอ๋อ
Victory!
เดินทางปลอดภัยด้วยนะ ดูแลสุขภาพด้วยนะ ใช่